สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ verb to have นะคะที่นำไปใช้ตามช่วงเวลาแตกต่างกัน แล้วก็ผันตามประธานเขาใช้ยังไงนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ verb to do วันนี้เราก็จะแบ่งเป็น present ก็คือปัจจุบัน past ก็คืออดีต perfect ก็คือความต่อเนื่อง future ก็คืออนาคตนะคะ ในอันแรกเลย present tense นะคะ present tense การที่เราจะเลือก verb to have มาใช้จะมีสองคำก็คือคำว่า have กับคำว่า has นะคะะเรามาดูประธาน I ใช้ have you have we have they have ต่อมานะคะ ประธานเอกพจน์คนเดียวนะคะ he has she has it has นะคะ นี่คือ present นะคะ ต่อมาถ้าเป็นในรูปของอดีต verb to have จะเปลี่ยนรูปร่างเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ I had you had we had they had he had she had it had นะคะ ถ้าเป็น past tense verb to have จะเปลี่ยนรูปเหมือนใช้เหมือนกันหมดเลยก็คือคำว่า had นะคะ ต่อมาในส่วนของ perfect นะคะ ถ้าเป็น perfect เนี่ยแน่นอนเลยจะต้องมีคำว่า have อยู่ข้างหน้าก่อนถึงจะเป็นกริยานะคะ ถ้าเป็นกริยาช่อง สาม ของ verb to have ก็คือคำว่า had คำว่า had นะคะ เป็นได้ทั้งช่อง สอง และช่อง สาม นะคะ แต่ว่าในส่วนของ present perfect tense นะคะ เราจะต้องมีคำว่า have หรือ has นำหน้ากริยาช่อง สามซะก่อนนะ ซึ่ง have หรือ has ก็จะต้องแปลงตามประธานนะคะ ก็วนกลับไปดูเหมือนข้างบนเลยค่ะ ก็จะเป็น I have had you have had we have had they have had he has had she has had it has had นะคะ ต่อมาในการกล่าวถึงอนาคตนะคะ อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ดังนั้นจะมีคำว่าจะ หรือภาษาอังกฤษก็คือคำว่า will นะคะ ถ้าเป็น verb to have นะคะ เราจะต้องใช้คำว่า have เหมือนกันหมดเลยนะ และคำว่า will ก็เหมือนกับประธานทุกตัวเลยนะคะ ก็จะได้เป็น I will have you will have we will have they will have he will have she will have it will have นะคะ นี่ก็จะเป็นหลักการใช้ verb to have ในช่วงเวลาแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนของเรามาเรียนด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากส่งกำลังใจให้ครูหมีอย่าลืมกดไลค์นะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย